สวัสดีค่ะ รีวิวสินค้านะคะกับรถ Nissan March ค่ะ อัปเกรดติดตั้งนะคะ เป็นจอ Android ตรงรุ่นค่ะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ ติดตั้งพร้อมตัวหน้ากากชุดปลั๊กสายไฟตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายไฟนะคะ ระบบเป็น Android ค่ะ ใช้งานผ่าน Wi-Fi Hotspot นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ใช้งานเชื่อมต่ออย่างง่ายเลยนะคะ ตัวนี้ เปิด Hotspot อ่าใส่ password สามารถเชื่อมต่อใช้งานได้เลยค่ะ ฟังก์ชันนะคะจะมีเป็นระบบ Android ค่ะ เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ตามปกตินะคะ Bluetooth สามารถเชื่อมต่อได้ iOS แล้วก็ Android นะคะ นี่ค่ะ โทรได้ในตัวนะคะ จะมีไมค์ในตัวค่ะตัวนี้ การตั้งค่าต่างๆนะคะ อันนี้ความจำตัวเครื่อง แรม สอง นะคะ รอม สามสิบสอง ค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตั้งค่าเสียงค่ะ Equalizer ค่ะ สามารถปรับได้เองนะคะ ตามใจผู้ใช้งานรถนะคะ ตัวนี้ Google Chrome สามารถ search รายละเอียดต่างๆได้นะคะ แป้นพิมพ์ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือสามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ การใช้งานก็จะมีเป็นประมาณนี้นะคะ Google Map Play Store App Store โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะคะ JOOX Netflix ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นฟังก์ชันนะคะ กล้องมองหลังค่ะ ตัวนี้โปรโมชั่นแถมฟรีตัวกล้องนะคะ ภาพชัดเจนค่ะ มีเส้นบอกระยะแดงเหลืองเขียวให้นะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ